ทำหมันมา สิบสาม ปี อายุ สี่สิบสอง จะสามารถต่อหมันเพื่อจะมีลูกได้อีกหรือเปล่าคะ
อายุ สิบสอง ปีถ้ายังมีประจำเดือนอยู่
อืม
เราสามารถที่จะตั้งครรภ์ได้ ในกรณีที่เรายังไม่ทำหมันนะโอเค
ค่ะ อา
แต่เนี้ยคือทำหมันไปแล้ว
ค่ะ
สิบสาม ปีใช่ไหมคะถามว่าจะต่อหมันก็สามารถที่จะต่อได้
โอ้นานเหมือนกัน
แต่โอกาสที่มันจะมีตามธรรมชาติอ่ะอาจจะน้อย
ค่ะ
เพราะว่าตัวไข่เราที่ตกเนี่ย คือไข่เราก็จะมีอายุมากตามเราแล้วแหละ เราอายุ สี่สิบสาม ปี ไข่เราก็ สี่สิบสาม ปีด้วย เพราะฉะนั้นโอกาสที่ไข่มันจะตก มันก็อาจจะแบบน้อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเราจะต้องการมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะลองต่อมันก็ได้นะคะเป็นวิธีการที่ช่วยได้นะคะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆนะคะ
อืม
เรารู้สึกว่าไม่ได้และอาจจะคุณหมออาจจะให้ระยะเวลาสักแบบหกเดือนหรือปีนึงลองมีเองไม่ได้ ก็อาจจะต้องพึ่งเทคโนโลยีทางการแพทย์เป็นตัวอ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะง่ายกว่านะคะ ก็ใส่เข้าไปในแบบโพรงมดลูกโดยโดยที่บางทีเราอาจจะไม่ต้องต่อหมันเลยก็ได้ อาจจะต้องคุยกับคุณหมออีกทีหรือว่าคุยกับผู้ปกครองของเราว่า เอ๊ะ เราอยากจะทำวิธีไหนนะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร